สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ในวิดีโอนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆเอาทอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หน่วย ไปแลกกับ XP จำนวน สองหมื่นสี่พัน หน่วย ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะต้องไปยังจุดที่ทราย mark ไว้ อันนี้มันจะอยู่ทางขวาของเมือง Weeping Woods แล้วก็มันจะอยู่ที่บนเขาค่ะ วิธีการที่เราจะไปทำนะคะ มันก็คือการไปทำ quest ฟ้าที่ชื่อว่า Collect Nuts and Bolts เราจะต้องไปเก็บน็อตนะคะ ให้ได้จำนวน ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบ หน่วย ทรายคิดว่าเพื่อนๆพอจะ get แล้วใช่ไหมคะ มันก็คือการเอาทองไปซื้อน็อตนั่นเอง จริงๆแล้วน็อตเนี่ยสามารถเก็บได้จากการที่ไปเปิดกล่องสีแดงๆที่มันมีน็อต drop นะคะ แต่ว่ามันเป็นกล่องที่เกิดแบบสุ่มทำให้เราหาค่อนข้างยาก แล้วก็จะได้แค่ครั้งละหนึ่งอัน ถ้าเกิดว่าเราต้องการ XP แบบเร่งด่วนเนี่ย มาแบบนี้ดีกว่านะคะ มาถึงที่เรดาร์แล้วนะคะ ก็ให้ไปที่อาคารที่อยู่ชั้นบนสุดนะคะ ตรงนี้มันจะมี character ที่ชื่อว่า Rick Sanchez เข้าไปคุยกับเขาแล้วก็เลือกหัวข้อที่จะซื้อน็อตนะคะ จะเห็นว่ามันมีสต็อกอยู่ แปด แปลว่าเราจะซื้อได้แค่ตาเดียวเนี่ย แปด อัน เพื่อนๆทำแบบนี้จนกว่าจะได้น็อตรวม ห้าสิบ อัน ก็จะได้ XP รวม สองหมื่นสี่พัน แต่มันยังมีวิธีการที่จะได้ XP เพิ่มจากตรงนี้อีกนิดหน่อยด้วยค่ะ เพื่อนๆก็เอาน็อตที่ซื้อมานะคะ craft อาวุธ เราจะได้อีก แปดสิบ XP ต่อครั้งในการ craft อาวุธ ถ้าเกิดว่าเราหาอาวุธได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะ craft ได้จำนวน แปด ครั้ง และในเกมก็ยังมี quest ฟ้าที่ให้ craft อาวุธด้วย ดังนั้นเหมือนกับว่าเรามาซื้อน็อตที่นี่ แล้วก็ทำการหาอาวุธมา craft ก็เป็นการทำ quest ฟ้าจำนวน สอง ต่อเลย แต่ว่าอาวุธบางอันเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะนำมา craft ได้นะคะ อย่างเช่นไอ้ปืนพกสีเขียวที่เห็นอยู่ในช่อง Inventory ของทรายเนี่ย อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอามา craft ได้ค่ะ เราจะต้องหาเป็นอาวุธอย่างอื่นเช่น shotgun ปืนกล เอส เอ็ม จี พวกนี้จะ craft ได้ค่ะ อ่า อย่างเช่น pump shotgun นี่ก็สามารถที่จะใช้น็อตมา craft ได้ ถ้าเกิดว่ารีบๆทำแบบนี้ก็ได้ XP ไวดีเหมือนกันนะคะ ที่จะแนะนำให้ทำแค่ สอง ขั้นแรกนะคะ เพราะว่า สอง ขั้นแรกเนี่ยมันแค่ ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบ อัน ซึ่งใช้ทองไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าขั้นที่ สาม นะคะ เราจะต้องเก็บน็อตให้ได้ถึง ห้าร้อย อัน ซึ่งแสดงว่ามันยากมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็ต่อให้เป็นคนที่ได้เล่นก็ตามเนี่ย ห้าร้อย หน่วยคือมันเยอะมากนะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่ากับการที่จะเอาทองมาลงทั้งหมดตรงนี้เพื่อที่จะให้ได้ขั้น สาม อีกแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน XP เอง แสดงว่าไม่ค่อยคุ้มก็เลยแนะนำให้ทำแค่ สอง ขั้นเท่านั้นค่ะ ยังไงไซก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ย ก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆก็สามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง มาหน้านี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายแล้วก็กด Accept เพื่อนๆซื้อของทรายก็จะได้ค่าขนม และเป็นการช่วย support ให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆ ส่วนถ้าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทรายขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ